สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ เป็นวันที่ สี่สิบแปด ของการสวดมนต์นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นวันที่ สี่สิบแปด ที่ข้าพเจ้านาย Jirapong Louchai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆขอเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และจยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุติรังปรินิพพุตโตคุเนหิทลามาโนธานิปรมีหิจาทิสติยาวะชีวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเวสุตคทันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัทธโมคทังสักเคกเมจรูเปคิลิสิการตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตาลุวานาคาหาเนเคหาวตุมหิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชรตระวิสเมยะคาขันธพานาคาตินถันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรอายัมมทันตาธัมมสวนกาโรอายัมมทันตาธัมมสวนกาโรอายัมมทันตา บทที่สี่บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนมคาถาพุทธังนะเมรัตตภูตะสสีรจิตตังนะธัมมังนะเมรัตตภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตตภูตะสุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมรสริตตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตตะทะนุ นะโยคะวะปะสัมปะวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเถวยถาตินสันเตเอกังวินาตติตะ เลสมะสัมภะ เวนะโล เกกัฏฐติจจิเลนจะปตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุสัตถังวินยูหิปันติตะชัต เนหิวินชยะรูปังโลกัมหิเกหิจิกหจุปวัพพนียังเกสันจิสุถูวิธิตังคุณกายาตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสุสมุตปสตังมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญาธิกานมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนามุขะสานังคตานังปูชาละเหตุปรมาอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิ สัจยัตถังสัมมา กิเลสมะ ละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิตัตถะกุสเลหุปเวเส วนียังปเนหิจาปิสรนังคมนียาเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมนาปูเชมะจะปิสัสตังสุปัสสนะจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถา สุกเตนะสุขีภ เวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธรรมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตพุทโธนังตัสโสปนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจะภูมาโมหมลาป ปะกัตโถสมังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสะปาสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายะจะวินาศเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะวัตถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมะทะรัสสะธารีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรตังศิรสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายะจะวินาศเมนตุสัทธัมมเสนะสุขตานุโยโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสีรทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายะจะวินาศเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนมกาถากถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวขาตเส วะเตนิทะนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสี ระทิติโนนะโมโอมาตายะรัทัสสะรัตนะยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปีนะโมการะปะภาเวนะวิคสันตุอุปทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสเกสุวิหารติกัปปิโรตุมิงมามาเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปจจเมติหิภิกขุสเตหิสเประวะอหันเตหิทัสหิจโรกาตตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกษุสังขัญจะตโขจตุนังสุทธาสาวกาธิกานังเทวนาเอทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกัปปิโรตุมิงมามาเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปจจเมติหิภิกขุสเตหิสเประวะอรหันเตหิสัตหิจโรกาตตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังขัญจายานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวะภควันโตสันติเกปัญเจกคาถาภาษายามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินะมะภารวาปุริโสสปตังวาพหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพหังสมิเชยะเอวเมวัตสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตา อภิวาเตตวาเอกมันตังถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาปรมัคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคติตโหตาอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตันตระภิกขโวสมัตหังสุจิตตังอัตโนอุชุมะกังสุสารติวะเนตานิคะเหตวะอินทิยานิละคันติปฏิตาติอัตโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเทตราขีรังเจตวะบริคังอินทขีรังโอหาจะสัมเมชาเตจารันติสุภาวิมาราจคุมาตสุทันตาสุสุนาคติอตโหปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยกติพุทธังสารนังคตาเสนะเตขมิสันติอปยภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุจุลกาทตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสเนยภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวเหสุมวันนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิจมะเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาธมันตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตมะมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถังสาธุกังมนสิกโรถะภวิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัญจโสตุภควาเอตถะมโวจะ สีโลกมนัสกุสามิยัตถาภูมาตถาสุตาเยสิตากิริขปะลังปหิตตาสมาหิตาปูถุสิหวาลาลีนาโลมะหังสามิสัมมุโนโอทัตตมนาสาสุทาวิปัสสันนมลาวิญญาพิญโยปัญจสเตยตวาวานีกปิโตเวตโตมันจยิสัทธาสาวเกสารเนระเตเตวกยาภิกันตาเตวิชานัตถ ภิกโวเตจตปมะกลุงสุตวะพุทธศาสานังเตสัมปตุระหงญาณอมนุสานะทัสนังอเปเกสหัตตมัตถขุงสหัสสังอาสาสัตลิงสตังเอเกสหัสสานะอมนุสานะมัตถสุงอเปเกนันตมัตถขุงทิสาสปาอุ หุนาอาหุงตันจัสสภาพิญญายาวะบกิตมาจกุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานัตถภิกโวเยโวหังกิตยิสามิกิระหิอนุปุปโสสัตตสหัสสายะวยะขาภูมากปิรัตวาอินทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงมนังชาสหาสาเหมวตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงมนัง สตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสหัสสายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชกะหิโกเวปุ รัสสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปริปุรสารติกุมพิโรราชกะหิโกโสปะคาสมิติงวนังปูริมันตถทิสังราชาทัตตระโตปัสสสติคันธปานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตสะภะโวทนามามะปะลาอินทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิโรหตปัสสสติกุณทัพพานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตสะภะโวทนามามะปะลาอินทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสตินาคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตสะภะโวทนามามะปะลาอินทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวเรตปัสสติยกานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตสะภะโวทนามามะปะลาอินทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัติสังทัตตะโตทักขินาวิรูปโกปัจฉิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตาโลเต มหาราชาสมันตาจตุโลทิสาธลมนาทังสุวานิกภิกขเวตเตสังมยาวิโนทัสสะอาคูวันจะ นิกาสหมายากุเวนทุเรนทุวิภูจะวิพุโตสหจันทโนกมาเสโถจากินนุมันทุนิมันทุจะปานาโตอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจินตเสโนจะคันธโพนะโนราชาสโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยทัสสะเอเตจัญเยจราชาโนคันธปาสหราชุมิโมทามนาภิกามุภิกุนันสมิติงมนังอัทคูนภาษานาคาเวตราสหจันชกากัมพัสราอาคูปยคาสหายาติพิยามุนาทัตตลัทธาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงมนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภายันตทานาคาราชานามัสสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธหันหาหิวาจาหิอุปายันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิระหเถนะสมุทังอสุราหิตาปาตโลวาระพเสเตอินทิมโตยสัสสิโนการกัญชามหันตุสมาอสุราธานาเวหสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโตนมุจิสหสทันจัปริปุตตนังสเปเวโรจนามกาสนังหิตวะปริเสนังลาหุพัทมุปะกมุงสมโยธานิพันธันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวปเทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมเตยสาสหเมตตากนุนิกากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตตากายาสเปนะนตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนมตมนาภิกมุงภิกุนาสมิติงมนังเวทุจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเย ยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาขันตานิปุรคิตวะอาคูมันทวะหากาวสุนังวัสโวเสโถโสโกปะคาปุริยโตทัสเตตากายาสเปนะนตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนมตมนาภิกมุงภิกุนาสมิติงมนังอาทักูสหภูเทวาชรมขีสิขาริวะอริตกาจาโรชาจะอุมมาปุปะนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเตตากายาสเปนะนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนมตมนาภิกมุงภิกุนันสมิติงมนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาคิขาปตุสิกาอาคูมโนตุสิกาอาถาคูวรโยเทวาเยโจริวติโนวาราคามหาวาราคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตระถากายาสเพนันตมณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนมตมนาภิกมุงภิกุนันสมิติงมนังสุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวหราสาสะโอตคายาหาปโมขะอาคูเทววิจักนาสตามตาหารคชามิสกาจยสสิโนทนยาอาคาปชุโนโยทิสาภุสติทัสเสเตระถากายาสเพนันตมณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนมตมนาภิกมุงภิกุนันสมิติงมนังเคมิยาตุสิตายามากตากาจยาสสิโนสัมมิตาการมะเสถาโชตินามาจะอสวานิมราติโนอาคูอัฏฐคูปรินิมิตาทัสเสเตระถากายาสเพนันตมณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงมนังสัพเพเตเตวนิกายาสเพนะวานิโนนามวัตเยนะอาคันถุงเยจันเยสทิสาสหปวุติคติมังขีลังโอสตินามนาสวังหะเข โมคตรังนาคังจันทวะอสัจเยตจิตังสุพรหมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสหัสสังกุมารโรติโสจะโสภคาสมิติงมนังสาโพมาโลกานังมหาโพมัมพิติคติอุปปโนชุติมันโตพิสมากโยสัสสิโสทัสเสถาอิสระอาคูปัญจกววติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตวานิวาริโตเตสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาระเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสามันทิยังเอตาคันทัตถามันทันทาลาเกนะพันธมันตุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิตะโคจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยีปนินาตารมหัจจสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุตาวัสสีสังคุโตอสยังวัสเสตัญจสพังปิญญายาวคิตมาตโตมันจยิสัทธาสาวเกสานิละเตเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานัตถภิกโว เตจะตัมมะกนุสุตวาพุทธศาสนานังวีตาลังหังเกหิปังกามงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายาสสิโนโมหันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ